ผมโอ้โห
อ้าวให้เป็นแฟนคลับเจ้าเงินดีก็ขอให้เป็นเศรษฐีเมืองไทยเอชาเอชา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 หน่อยแม่ นะครับ
เป็นไงนะนง
ฮะเป็น
รู้สึกยังไงตื่นเต้นนี่ยังไง
ใจสั่นตึ๊บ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 อยู่ข้างในแต่ไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าแสดงออกเดี๋ยวก็หาว่าเราขี้ขลาด
เออ
เดี๋ยวหาว่าเราตาขาวขอโทษนะลูกนะเงินดีนะขออนุญาตนะวันนี้นะโอ้โหสวยงามมากพี่ยิ่งยง
ครับผม
โอ้ผมไม่จะถามอะไรดีว่ามันสวยงามนี่สูงเขาสูงเท่าไหร่อย่างนี้ถามคำแรกก่อน
ก็ 172 73แล้วครับประมาณนี้ครับ
173นะฮะโอ้โหสูงกว่าน้านงเยอะเลยนะฮะน้านงสูง168นี่173นะฮะ
ครับผม
อายุเท่าไหร่ครับอายุ
อายุ4 ปี 7 เดือนครับ
4 ปี 7 เดือน
ครับผม
นี่กำลังเป็นพอพันธุ์ที่ดีเลยเนาะครับซ้ำนี่อายุซ้ำนี่ครับน้องครับ
มัน ก็สายเลือดที่ชัดเจนก็
สัตว์ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
กำลังมาครับ
เฮ้ยนี่เขาทำอะไรเนี่ย
ครับผม ครับ
อย่าบอกนะว่าจะนอนนะ
ไม่ครับไม่นอนครับ ครับ